ในวันพุธที่ สิบหก ที่ผ่านมาค่ะ จอมและทีมงานนะคะ ได้เดินทางไปที่จังหวัดลำปางโดยสายการบินนะคะ ไปกันแต่เช้าเลยค่ะ เจ็ดโมงครึ่งประมาณนี้ค่ะ ก็ขึ้นเครื่องบินไปกับบริษัท กรุงไทยแอคซ่านะคะ เพื่อที่จะไปทำกิจกรรมเพื่อสังคมค่ะ ไปที่ชมรมคนพิการบ้านวังเหนือค่ะ อำเภอวังเหนือนะคะ จังหวัดลำปางค่ะ
ใครที่ขึ้นไปขึ้นรถหน้าขึ้นหน้านี่เลยเป็นมาล้อนี่กันนี่ว่ะ แน่ใจลองเชียร์พอละป่านรู้นะ ไปดูดู
งานในวันนั้นนะคะ เป็นงานปีใหม่ของชมรมคนพิการวังเหนือค่ะ ซึ่งจะจัดขึ้นปีละครั้งค่ะ เป็นการรวมตัวกันนะคะ ระหว่างคนพิการที่อยู่ในอำเภอวังเหนือ แล้วก็ชาวบ้านในอำเภอละแวกนั้นก็มารวมตัวกันนะคะ มาร่วมทำกิจกรรมกันอย่างอบอุ่นเลยค่ะ
เอาขอเข้าท่าอะไรนี่นะส่วนไอ้ปอกมาจากบ้านไหนวะเนี่ย บางบนครับ บ้านบางบน ในวันนี้ลมเศรษฐีเลยฝั่งด้านขวาสุดไปเลยครับที่ พีเจคำเบยครับเดี๋ยวจะจับฉลากช่วงตอนบ่ายเนาะใครไม่รู้เวลาวันนี้เป็นไอ้ห้องป้อ เอาเอาคนนี้ว่าครับ เอาขอเข้าท่าแล้ววันนี้นะเป็นไอ้ป้อมาจากบ้านไหนวะเนี่ยเขาเข้าก็ป่าก็ไปที่ตามคนเฒ่าคนแก่เป็นห้อง
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับว่าไงพี่
ค่ะ จาก Komchadluek tv นะคะรายการ CSR คืนสู่สังคมอะค่ะ
ครับ ครับ ครับว่าครับ
เอ่อคุณพี่ชื่ออะไรอะคะ
ผมชื่ออภิวัฒน์ครับ
ค่ะ คุณอภิวัฒน์คะเอ่อผู้คนมาจากไหนคะเนี่ยเยอะแยะเลย
โอ้วันนี้มาหลายตำบลครับมีตำบลบางแก้วตำบลบางทองแล้วก็จากอำเภอเจ้ห่ม
ค่ะ แล้วทำไมเขารู้ว่าที่นี่เขาถึงจัดงานปีใหม่วันนี้อะคะ
นะครับหลายพื้นที่ อ๋อของทางทางชมรมบริการบางเหนือนี้จะจัดทุกปี
ค่ะ
แล้วก็จะให้ทุกท่านมีโอกาสได้มาร่วมงานด้วยกัน
ค่ะ มาร่วมทำกิจกรรมอะไรกันบ้างคะวันนี้
วันนี้ก็มีแลกของขวัญ
ค่ะ
นะครับนอกจากแลกของขวัญแล้วก็จะมีศิลปินมาร่วมด้วยครับสำหรับร้านอาหารนี่ก็จะมี
ค่ะร้านอาหาร
ยี่สิบเอ็ด รายการ
ค่ะ
นะครับร้านอาหารทั้งหมดนะครับจากจังหวัดเชียงใหม่มั่งจากอำเภอวังเหนือในเขตพื้นที่ และก็จากแม่ขจารนะครับพื้นที่ใกล้เคียงบริษัทกรุงไทยแอคซ่ามีนะครับกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตจำกัดนะครับมหาชนประธานวันนี้ท่านมา
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
โดยที่บริษัทกรุงไทยแอคซ่านะคะ ไปร่วมงานปีใหม่ในครั้งนี้ด้วยค่ะ โดยการนำเงินนะคะไปสนับสนุนร้านค้าต่างๆ เพื่อมาจัดบูธนะคะ แล้วก็มีร่มนะคะ บริการให้กับประชาชนด้วยนะคะ
จากคณะสงฆ์เลยครับสุมหารก็มีคุณโชคชัยมาอุ้ม
พื้นที่ในชมรมคนพิการเนี่ยน่าจะประมาณ สองร้อย ตารางวาได้ค่ะ ก็คือมีประชาชนนะคะ แล้วก็สมาชิกค่ะ มาร่วมงานกันแน่นขนาดเต็มพื้นที่เลยค่ะ เยอะมากค่ะ น่าจะประมาณสัก สามร้อย คนเห็นจะได้นะคะ
งานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ซึ่งชมรม คนพิการอำเภอวังเหนือจัดขึ้นทุกปีตอนต้นเดือนมกราของทุกๆปีครับสมาชิกซึ่งเป็นคนพิการในอำเภอวังเหนือ
ค่ะ
ทั้งหมด
ค่ะ
เป็นคนพิการทุกประเภทประมาณสี่ร้อยยี่สิบคนครับ
โอ้เยอะนะคะเฉพาะอำเภอวังเหนือเนี่ยนะคะ
ครับ เฉพาะอำเภอวังเหนือปัจจุบันมีการจดทะเบียนคนพิการที่จังหวัดลำปางประมาณหนึ่งพัน
นะคะ ค่ะ
กว่าคน
ค่ะ แล้วณตอนนี้นะคะทางชมรมเนี่ยค่ะ มีภารกิจอะไรบ้าง ทำอะไรบ้าง
ภารกิจที่ทำอยู่ทุกวันนี้ร่วมสิบสี่ปีย่างเข้าปีที่สิบห้าตอนนี้นะครับก็หลักคือการฝึกอบรมให้สมาชิกช่วยเหลือตัวเองได้เป็นหลัก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในกรณีนี้เราจะช่วยเหลือในด้านอาชีพ
ค่ะ
สองในด้านการดำรงชีวิตอยู่กับครอบครัว
ค่ะ
นะครับแล้วด้านการเข้าสังคม
ค่ะ
ให้เสมอภาคกันนะครับสามข้อนี้เป็นหลัก
ที่มีคนมาร่วมงานมากมายขนาดนี้นะคะ เนื่องจากว่าชมรมคนพิการวังเหนือเนี่ยค่ะ เป็นที่รู้จักแล้วก็มีชื่อเสียงนะคะ ในการที่จะทำกิจกรรม หรือเอ่อให้ความช่วยเหลือสมาชิกเพื่อให้พึ่งพาตัวเองได้ค่ะ กิจกรรมในวันนั้นนะคะ เราไปกันตั้งแต่ สิบโมงเช้านะคะ เริ่มกิจกรรมก็มีการ entertain ผู้ชม ซึ่งมีชาวบ้านเนี่ยทยอยกันเข้ามาในงานนะคะ มีการร้องเพลงค่ะ แล้วก็มีการแสดงนะคะ น่าจะเป็นการละเล่นพื้นเมืองอะค่ะ เป็นการเล่นดนตรีพื้นเมืองอะค่ะ ให้ผู้ชมได้ดู ซึ่งในวันนั้นเนี่ยก็มีคนพิการนะคะ ของสมาชิกชมรมเนี่ยค่ะ จะนั่งอยู่หน้าเวทีเลยนะคะ
นะคะทางท่านผู้บริหารแล้วก็พนักงานจากบริษัทกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตจำกัดมหาชนนะคะ